กศน.ตำบลโพไซ ขอนำเสนอข้อมูลการประเมินคัดเลือก กศน.ต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.ตำบลโพไซ ตั้งอยู่ที่ บ้านโพไซ หมู่หนึ่ง ตำบลโพไซ อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร ภายใต้การบริหารงานของ นายกิติชัยบุษราคำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าติ้ว บุคลากรกศน.ตำบลโพไซ ประกอบด้วย นางธัญรัตน์วรโยธา ตำแหน่ง ครูอาสาสมัครกศน.นางสาวรัตชาสินธุธนาชัย ตำแหน่ง ครูกศน.ตำบล นางสาวสุจิตราแสนเสน่ห์ ตำแหน่ง ครูกศน.ตำบล ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ครูกศน.ตำบลโพไซ มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ในการพัฒนาความรู้เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในกศน.ตำบล อีกทั้งได้มีการจัดเตรียมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับนโยบาย และจุดเน้นของสำนักงานกศน.ครูมีการจัดทำระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการให้เป็นปัจจุบัน กศน.ตำบลโพไซ มีจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียน ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน มีนักศึกษาในความรับผิดชอบเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป คิดเป็นร้อยละร้อย มีจำนวนนักศึกษาเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ หรือ เอ็น เน็ต คิดเป็นร้อยละร้อย มีจำนวนนักศึกษาเข้าสอบปลายภาค ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดหกหก ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจ และเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In มีอาคารที่มั่นคง มีความเป็นสัดส่วน มีการปรับปรุงกศน.ตำบลและบริเวณโดยรอบ มีความร่มรื่นสะอาด ปลอดภัย ต่อผู้ใช้บริการ และมีบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการสร้างจุดเช็คอินสำหรับผู้ใช้บริการ มีอินเทอร์เน็ต ไวไฟ สื่อออนไลน์ จัดทำ คิว อาร์ Code เพื่อใช้ศึกษาเรียนรู้ข้อมูลต่างๆ ด้านที่สาม กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัยอย่างต่อเนื่อง และมีผลการปฏิบัติงานที่ดี อาทิเช่น การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ กิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ หลักสูตร การทอผ้าพื้นเมือง รูปแบบกลุ่มกลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำอาหารไทย หลักสูตรการทำอาหารขนม ในส่วนของการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ มีการออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย โดยดำเนินกิจกรรม ช้อปติ้ว ตลาดนัดออนไลน์ Friday เพื่อเพิ่มช่องทางการสร้างรายได้ให้กลุ่มอาชีพในชุมชน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน ดำเนินการจัดโครงการ ครอบครัวยุคใหม่เลี้ยงลูกด้วยหนังสือ การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการเสวนาประสาชาวพอเพียง มีการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย ร่วมกับภาคีเครือข่าย โรงเรียนในเขตตำบลโพไซ และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก อาทิเช่น กิจกรรมการอ่านเชิงรุก กิจกรรมเชฟจูเนียร์ กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ สิ่งที่อยู่รอบตัว ผักใบหน้าตาคล้าย แต่ใช้แทนกันไม่ได้ และมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ และเผยแพร่ในระบบออนไลน์ ผ่านเพจกศน.ตำบลโพไซ ด้านที่สี่ ภาคีเครือข่าย ร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership มีทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น มีแหล่งเรียนรู้ และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมวางแผน ร่วมจัดกิจกรรม โดยมีผู้นำชุมชน และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมนิเทศ ประเมินผลการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีอาสาสมัครกศน.ตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ร่วมส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ของกศน.ตำบลได้อย่างทั่วถึง และมีคุณภาพ มีการจัดทำข้อตกลงร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้านที่ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation กศน.ตำบลโพไซ ได้จัดทำนวัตกรรมห้องเรียนออนไลน์ แอล เอ็ม เอส ป่าติ้วโมเดล มีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต กศน.ตำบลโพไซ ได้นำเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในการไลฟ์สดขายสินค้าผ่าน เฟซบุ๊ก แฟนเพจ เป็นการไลฟ์สดเพื่อจำหน่ายสินค้าของชุมชน คนรู้จักสินค้ามากขึ้น ส่งผลให้ยอดขายสินค้าในชุมชนเพิ่มอย่างต่อเนื่อง และเกิดประโยชน์ต่ออาชีพของคนในชุมชน